ครับเราต้องตั้งฐานเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หกศูนย์หก นะครับทุกคน
อ๋อหมายถึงว่า
เฮ้ย เกิน
พี่ครับ
ครับ
นี่ช่องอะไรครับ ovp เว้ย โอ้
ว้าว ว้าว
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังไปค่ายของเกตใช่ไหมครับ เนี่ยคนเขาก็เบื่อแล้วที่จะเจอแต่หน้ามึงใครรู้จักดีน่าบ้างครับดีน่าคือแบบ คนดังของบีบี้มึงฝากมึงฝากแบบไอ้นี่ดิให้คนเขาเข้าไปติดตามมึงดิ ดีน่าดีน่าดี <laughs> มึงไม่อายเขาบ้างเหรอ ฝากฝากแบบว่าฝากช่องทางแบบไหนนะ
จำจำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ถ้าถ้าเข้าไปในวีบีแล้วเห็นก็คือได้ดู
ขึ้นขึ้นให้ขึ้น
แต่ถ้าไม่เห็นก็คือไม่ได้ดูโอเคปะ
ไม่ไม่ให้กูขึ้นให้ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยว
ตรงนี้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 
ดีน่าดีน่ากูขี้เกียจตัดต่อ
มึงไม่ต้องขี้เกียจตัดต่อ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ
เอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ได้ถ่าย Video ไว้ เราก็จ้องจ้องนี้ไว้นะครับเราต้องตั้งฐานเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หกศูนย์หก นะครับทุกคนเดี๋ยวครับเราจะใส่ไปพร้อมกันครับมึงกู มึงช่วยกูใส่ดิ <laughs> เฮ้ยกูว่ามันได้อยู่ อันนะอันนะไอเวนไอเวน นี่ครับคุณผู้ชมครับเราเริ่มแล้วครับ ในตรงนี้ครับถ้าตรงนี้เป็นเลขสี่เราควรพอแล้วนะครับทุกคน
มันสี่แล้วไงเมื่อกี้
ยัง
เลยแล้ว
ไม่มันเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ครับนี่อันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง อยู่
อ๋อหมายถึงว่าเรื่อง
ทุกคนครับเรามาดุนไปครับไม่ได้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  ใครบอกเรียนมิตรได้ง่ายนะครับไม่ง่ายครับทุกคนแต่เรียนสนุกครับผมอ่าดูดูดู นี่นี่อันนี้คือช่วงเวลาที่จับตามองไว้นะไอ้นะ
มึงคนเดียวทั้งสี่
ครับพี่
เฮ้ย เกิน นี่ครับถ้าเราเกินเราก็ต้องเอาออกครับนี่ครับมาครับเอาออก
ใส่นี่
เฮ้ยลองมันเซ็ตอุ้ยลองมันเซ็ตก่อนลองมันเซ็ตก่อนเผื่อเผื่อเผื่อเมื่อกี้ดูผิด
เกินแล้วเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆเลย
<laughs> โอเค
แค่นี้พอแล้วแหละ
เปิด เดี๋ยวดิ
เอากูให้อันนี้
นี่นี่นี่ต้องนิดเดียวจริง
เออไป
ๆโบะ
มึงลองปิดข้างบนให้มันนิ่งดูไหม
เพราะมันจะขึ้นนะถ้าปิดข้างบน
อ่านี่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 เออนะเออนะ
พอพอ
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยทำไมมันขึ้นขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
กูก็บอกอยู่มันจะขึ้นเรื่อยๆ
อ้าว
ยังไงนิ่งแล้ว
ได้แหละ
เออพอ
แค่
สี่หกหนึ่งสาม
นิดเดียวเอง ได้แหละได้ได้แล้วครับทุกคนไว้เจอกันครับเดี๋ยวมาลืมมาทำกระดาษที่พับพิมพ์นิ่งกันนะครับ
ได้ละ
คิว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  คิวหมุนกล้องหมุนกล้อง
เข้าหมุนเข้า หมุนเข้าหมุน มึงถ่ายแล้วก็
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
อ่าเพื่อนผมเองเพื่อนผมเองคนนี้
น้องธาริน
น้องลินน้องลิน
บอกชื่อนามสกุล
น้องลินครับน้องลิน
แล้วก็มาจากเขตไหนครับ
ชื่อธารินเดชบุญช่วยนะครับ มาจากเขตทุ่งครุครับ
ทุ่งครุนะครับ
จุกู้จุกู้
อ่ารับมอบรับมอบไปเลย
เอ้รับมอบรับมอบ หล่อเท่ครับพี่คนนี้หล่อเท่
ไอ้ยักษ์
นิดนึง
อย่าตั้ม อย่าตั้มน้ำมันนี่แรงอ่ะอย่าตั้ม
มันบอกอย่าทำอย่าทำแต่มันก็อยู่ให้ทำ
อย่า ตั้ม
ทำอีกทำอีก
อย่าตั้ม
อย่าทำ
ได้ ได้ ตีไม่กันตีไม่กัน เออ ก้อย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 
อ่ะงงงงงงมันเกี้ยว
อย่าตั้ม
ไง มองอะไรวะ มองอะไรวะทุกคน อ๋อนี่ไงมันลุกแล้ว
ไม่โอท้องแบบนั้นมันนอนเหมาะพอดีนอนแล้วนอนนอนง่ายหลังมันก็แบนแบนนะ ไปเดินเล่น ไม่ผ่านเร็วไป สวยมาก
บรรยากาศตอนนี้เป็น วันเช้าที่เราจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากนะนี่ก็คือบ้านปู่ของเรา แล้วเราก็มีไก่ น่านจะไล่จิกกันแล้ว ผมถ่าย Video ผมไม่ได้ถ่ายรูปไม่ต้องไม่ต้องเก๊ก พี่พี่เป็นเป็นพิธีกรเปิดเป็นพิธีกรเปิดเราทำอะไรกันครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารดน้ำดำหัวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
นี่นะคะ ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราจะทำการอาบน้ำให้เขานะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
นี่ นี่ฮะ
เออ ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากค่ะ แล้วก็แบบว่าแดดแรงมาก
ดู แดดแรงอ่ะ
พร้อมที่จะดำในทุกเมื่อตอนนี้หน้าใกล้ไหม้แล้วค่ะ กันแดดก็ไม่ได้ทาน้ำไม่ได้อาบเพราะอะไร
จริงๆเราต้องอ่าเพราะว่า
เพราะอะไรเราถึงไม่อาบ
เพราะว่า
เพราะเราต้องเล่นน้ำไงเราก็เลยไม่อาบ
<laughs> เราก็ต้องเลยก็ไปอาบน้ำปีนะในปีก่อนๆนะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีคนเยอะกว่านี้แต่ปีนี้เราคนน้อย
ใช่ นี่นี่หันไปหา เออ เขาก็เริ่มจะเล่นกันแล้ว
นี่ครับนี่ครับ <laughs>
เดี๋ยวเราพอเราไอ้นี่แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนรดน้ำดำหัวไปค่ะ
ใครถ่ายใครถ่ายใครถ่ายรดน้ำลงไม่รู้
ไม่รู้
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้อิ๋วหารองเท้าไม่เจอครับ
อันนี้กูสัมผัสได้ว่าบริเอ่อดินทรายที่อยู่บริเวณที่ใกล้ริมหาด มันละเอียดกว่า แต่ถ้าเกิดไกลริมหาดก็ หยาบ
จะหยาบ เราหารองเท้าเจอยังครับอิ๋ว
ยังค่ะ
โอเคครับ
ทุกคนเพื่อนทำรองเท้าหาย อิ๋ว
นะครับ
ได้ทรายหรือเปล่า
เราจะมาหารองเท้าอิ๋วกันนะเฮ้ยไอ้นี้รองเท้าอิ๋วปะ ใช่ไหม ใช่ไหมนี่ครับผมเจอครับครับผมเจอร่องรอยอารยธรรมของรองเท้าคุณครับนี่ครับ
เฮ้ยเห็นไหมแหละ
<laughs> ไปครับตอนนี้เราสำเร็จภารกิจครับพาอิ๋วไปออกไปเลยครับ
Farm, E I E I O.
บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้ อืม ถามถามว่าเช้ามากไหมเหรอ แปดโมง <laughs> เช้าไหมอ่ะแปดโมงแต่บรรยากาศก็ยังสวยยังดีอยู่เด้อนี่เห็นไหม เออจริงๆวันนี้เราก็มีคุยงานกันต่อนะครับแต่ว่าเออเราก็มาเดินเล่นอะไรดูนกชมวิวอะไรถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะเป็นบรรยากาศดีมากเลยนะผมอยากจะบอกว่าขอบ่นเหมือนเดิมนะก็คือก่อนที่ผมจะมานี่คือผมเคลียร์งานแบบโอ้โหหนักมากแล้วก็แบบหนักจนขนาดที่เพื่อนถามว่าเออมึงแบบดูเหนื่อยๆนะอย่างเงี้ยถามทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะอะไรเงี้ยผมก็เออขอบคุณมากที่เป็นห่วงเนาะสำหรับใครที่ เหนื่อยกับการทำงานก็ลองหาอะไรพักผ่อนผ่อนคลายให้ตัวเองดูนะครับมันก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะกับการที่แบบเออเราได้ผ่อนคลายตัวเองอย่าทำงานทำผมหนักจนเกินไป อย่าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยพักเดี๋ยวค่อยพักไม่ได้นะเอออย่างน้อยเราแบบออกจาก comfort zone หน่อยก็ยังดี ใช้ใช้คำถูกบอกไม่รู้ไปอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเอาน้ำที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรวะ
น้ำน้ำอบน้ำอบ
น้ำอบเออมาให้มันหอมนะทุกคนดม
ดม <laughs> พี่ ได้กินได้ไงก่อนได้กินดอกไม้
ตัดจบตัดจบไป
ต้องจัดจบด้วย
ตัดจบ
อ้าวตายอ้าว
รอสวดมนต์แอบถ่าย
อ่าแอบถ่ายแอบถ่าย ครับ
ตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มทำการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ
อ่าครับ
อ่าเริ่มค่ะอืมจบแล้วค่ะคิดไม่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันจะจบได้ไงก่อนนะมันก็จะเป็นแบบภาพบรรยากาศที่ดีนะที่แบบเฮ้ยตอนเด็กๆเราไม่ค่อยได้ถ่าย
ลูกหลานก็ได้เจอกัน
เออลูกๆหลาน
เฮ้ยเราจะโดนวะเนี่ยโควิด
มาไปดู
เราจะโดนแจ้ง
อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้สบายสบาย
น่ารักอ่ะ
ว่าสุขภาพแข็งแรงนะ
ดึงออกให้เลย
เดี๋ยว ถ่ายซูมหน้าตอนอยู่เขาบูบาดมาก
ไปไป
น้องบอกอย่ายุ่ง
น้ำนี่เม็ดเลยนะ มาเลยลูก
เมื่อคืนร้องสามเพลง ขอพบในฝัน ขอให้เหมือนเดิมและฉันยังคอยไอ้น้ำตาแตกเลยฟังสุนทราภรณ์แล้วร้องไห้ intro มันยาวเพราะกูก็เล่นเอง
รู้สึกไงบ้างเพื่อน
รู้สึกสุดยอดมาก
สุดยอดมาก
นี่เพลงเนี้ยแล้วก็ลองไปเปิดกับไอ้เนี่ยถ้าหัวใจฉันมีปีก
อ๋อ ให้เขาสองคนนึกกันต่อไปนะครับ
มันเศร้าเนาะ
เออ ความเศร้า
ตาแตกก็
ความเศร้าของผู้ชายก็เหมือนความเศร้าของเราเลยเนาะ
กระดาษไอ้เหี้ยฉีกขาดเป็นปุ๋ยผง
เฮ้ยอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยเล่นมุกได้นะได้อยู่
มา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 
แต่มันก็ขึ้นได้นั่นแหละแต่มันจะลื่นไหมอ่ะเพราะว่ามันดูมัน slope เออแล้วลืมแล้วตัวเองก็ไม่คุยกับมันว่าทางดีไหมถ้าฝนตกมันจะกลับมาไม่ได้ หลังเล็กๆแค่ว่าในบ้านให้มันปลอดภัยกลางคืนเข้านอนก็อยู่นั่งเล่นดูทีวีแค่คนในบ้านอ่ะ
อ่าไปเราลงไปดูหน่อยก็แล้วกันทุกคน
ก็ลงเลย ไปปล่อยเองลงเลยไหนๆก็มา
ไหนอ่ะ
ระวังอย่าไปลงใกล้มากเดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวลื่นนะ
เออนั่นไงรถเป็ดน้ำแล้วทุกคน
ระวังไม่ได้ลากรถด้วยนะลากลากคนแทน
อ่าลงเป็ดน้
ฝนก็ตกอ่ะไปปล่อยนิดนึง
ำจริงๆตรงเนี้ยตรงนี้มันมันดูเหมือนเป็นน้ำเสียใช่ไหมแต่เป็นน้ำเสียที่ค่อนข้างสวยนะ นี่ครับ รถติดครับทุกคนรถติดครับ รถติดนี่ไม่ใช่รถเยอะนะครับ <laughs> รถติดในดิน
ได้เร็วได้เร็ว
นี่ครับคือการหลักหลักการทำงานของเขานะ
เอาคนไปฝากที่บ้าน
<laughs> ไปกลับบ้านกลับบ้าน ขอถ่ายรูป
Bridges falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones.